คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับทุกคน ชาวสิงห์ในเดือนตุลาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูดาวใหญ่กันก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพกัมมะนะครับ ในปีนี้นะครับ ชาวสิงห์ เรื่องการงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติ อะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำมากขึ้นนะโดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสยังไงเราหนีมันไม่ได้เราก็ต้องยอมรับมันนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เกิดนะ บางคนก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสมาจากภพมรณะ แล้วก็ภพ ปุตตะ ปุตตะแปลว่าการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ บุตรหลานบริวาร นะครับ มรณะแปลว่าการ ย้ายถิ่นนะ ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะ แล้วก็ดาวพฤหัสอยู่ในภพสุภะเพราะฉะนั้น ความสำเร็จอะไรใหม่ๆ การลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวกับมรดกตกทอดก็ได้นะครับ เกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับสำหรับชาวสิงห์ ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคนะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบง่ายๆ สบายๆ ส่งผลให้ชาว สิงห์เนี่ยได้รับอานิสงส์ จากดาวพฤหัสเต็มๆนะครับ ดาวราหูมาจากภพ ปัตตนิ นะคนรักคู่ครองก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับ มีการช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์มาจากภพอริมาสู่ภพปัตตนิ นะครับอริมาปัตตนิก็ต้องระวังเรื่องการมีปากมีเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ดาวเสาร์ตำแหน่งนี้ก็เป็น ตำแหน่งพินทุบาทด้วยนะครับ ก็ ชาวสิงห์ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ยิ่งเดือนนี้นะ ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นคู่พลัดพราก นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องการ คุยการเจรจาการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ จะให้ดีก็ พูดให้น้อยฟังให้เยอะนะ วิธีแก้ไขง่ายๆอย่ามีปากเสียงกันมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ชาวสิงห์ในภาพรวมรายปีนะ ทีนี้เรามาดู ดาวรายเดือนกันบ้าง ดาวเล็ก ดาวเล็ก ดาวเล็กเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์เลยนะครับ ดาวอาทิตย์ก็คือดาวตัวตนของชาวสิงห์อยู่ในภพกระดุมพระ นะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ ชาวสิงห์ในช่วงเดือนนี้ก็ขยันขันแข็งในการหาเงินเป็นพิเศษ นะ อยู่ร่วมกับดาวพุธ ดาวพุธมาจากอะไร ดาวพุธมาจากภพลาภะแล้วก็ภพกระดุมพระ กระดุมพระเป็นเกษตรนะ แล้วก็เป็นลาภะด้วยนะครับ ก็ถือว่าโชคลาภนะ ชาวสิงห์ในช่วงเดือนนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ถือว่าดีเลย หยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วก็มีโอกาสมีโชคมีลาภ นะครับมีโชคมีลาภด้วยนะครับ แล้วก็ ดาวอังคารนี่ก็ได้รับผลมาจากภพสุภะ อย่างที่พี่ตีบอกก็คือดาวพฤหัสมาเป็นราชาโชคพฤหัสมาจากมรณะนะออนไลน์ต่างถิ่นแดนไกลแล้วก็สุภะด้วยการลงทุนอะไรใหม่ๆ นะครับอยู่ในภพ ดาวพฤหัสมาจากภพปัตตนิปุตตะโทษทีปุตตะมาอยู่ สุภะนะครับแล้วก็มรณะมาอยู่สุภะ แล้วก็ส่งผลมาถึงการเงินเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ชาวสิงห์เนี่ยการเงินน่าจะเข้มแข็งขึ้น นะเข้มแข็งขึ้นหยิบจับอะไรค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น นะก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวสิงห์พี่ตีดูแล้วก็ ถือว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ ดาวศุกร์เรามาดูดาวศุกร์กันบ้างดาวศุกร์มาจากภพกัมมะแล้วก็อีกภพหนึ่งก็คือภพสหชะมากุมลัคนา นะช่วงนี้ก็อาจจะมีการ โดดเด่นเรื่องงานเกี่ยวกับการพูด นะครับหรือไม่ก็มีการเดินทางเกี่ยวกับ เรื่องงานบ่อยขึ้น นะ แล้วก็ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งคู่สมพลก็มีความมั่นคงมีความหนักแน่นในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ระวังนิดนึงช่วงเดือนนี้ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เล็งกันนะก็เป็น คู่ศัตรูนะ คู่พัดพลาดก็ระวังนิดนึงเกี่ยวกับการพูดคุยเจรจานะครับ พูดให้น้อยฟังให้เยอะนะวิธีแก้ไขสำหรับชีวิตคู่นะครับ น่าจะครบแล้วเนาะ เดี๋ยวดูเรื่องความรัก ดาวความรัก ก็คือดาวเสาร์พี่ตีพูดไปแล้วดาวเสาร์เล็งลัคนาก็ให้ระวังเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ น่าจะ หมดละ ก็เป็นอีกเรื่องนึงของชาวสิงห์นะที่ผ่านไปได้แบบสบายๆคือดาวอยู่ในตำแหน่งดีอ่ะพี่ตีก็ทายค่อนข้างที่จะทายแบบสบายๆหน่อยนะแต่ถ้าเกิดดาวอยู่ในตำแหน่งเสียก็ต้องมาว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวดาวราหูย้ายประมาณกลางเดือนเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะดาว ประมาณกลางเดือนนะ อันนี้ฟังไว้ก่อนนะประมาณกลางเดือนตุลา ดาวราหูย้ายวันที่17ตุลานะครับ ก็ ดาวราหูเป็นดาวเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง นะครับอยู่ใน สู่ภพมรณะก็ ในช่วงนี้ก็ระวังมีปากเสียงกันหรือไม่ก็คนรักคู่ครองอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ที่พี่ติทำคลิปเนี่ย ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนะ ไปพาแฟนไปทำบุญก่อน ทำบุญต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าไปบริจาคเลือดนะครับทำบุญเกี่ยวกับวัดวาอาราม วัดต่างจังหวัดไกลๆนะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดหรือไม่ก็ เรียบๆง่ายๆก็ไปปล่อยปลาหน้าเขียงไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เพื่อเป็นการ แก้เคล็ดให้กับดวงชะตาของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวสิงห์ ในเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยวมาเปิดไพ่ดูนะครับ เทียบกับดวงดาวกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ตี๋จะเปิดไพ่3ใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมดวงดาวกับหน้าไพ่จะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มตั้งแต่ใบที่1เลยนะครับ ใบที่1นะครับ การงานโดดเด่นเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา นะครับ ออนไลน์มาแล้วนะครับ ใครที่ทำออนไลน์ทำพวก ต่างประเทศนะ ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เพราะว่า ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรดาวอังคารก็เป็นมาจากภพสุภะนะบวกกับ ดาวพฤหัสได้ราชาโชคนะช่วงเดือนนี้น่าจะ มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะต่างถิ่นต่างแดนนะครับใบที่สอง มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกิดขึ้นสำหรับชาวสิงห์นะครับ เพราะฉะนั้นคิดและทำนะอย่าไปคิดอย่างเดียวนะครับ คิดแล้วลงมือทำสำเร็จแน่นอนนะครับ มาดูใบสุดท้ายกัน ใบสุดท้ายนี่โอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใบนี้ก็ หยิบจับอะไรก็ได้ในช่วงนี้ชาวสิงห์นะบอกได้เลยคำเดียวว่าเฮงปังดังแน่นอนนะครับ ก็เป็นอีก ราศีหนึ่งที่น่าจับตามองในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคน อย่าไปซีเรียสกับการดูดวงนะคนเรามีขึ้นมีลงยามขึ้นก็อย่าเหลิงยามลง ก็อย่าถอยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกคนสวัสดีครับ